ดีที่พาคุณผู้ชมไปปักหมุดที่จังหวัดปราจีนบุรีกันบ้างนะคะที่นี่มีรายงานว่ากลุ่มพี่น้องเกษตรกรค่ะต่างนำควายสวยงามราคาหลักล้านนะคะเข้าสู่พิธีสู่ขวัญควายนั่นเองคุณผู้ชมคะจัดขึ้นเพื่อขอขมาและรำลึกบุญคุณของควายที่ให้ใช้ประกอบอาชีพสร้างรายได้ค่ะ
จัดพิธีสู่ขวัญควายเพื่อระลึกถึงบุญคุณที่เราได้ สร้าง ได้ทำได้เลี้ยงได้มา ประโยชน์ของควายมีเยอะแยะ เนี่ยมีบุญคุณมาก
นี่คือคำบอกเล่าของนายสุภาพพุทธิสังวัย 77 ปีนะคะเป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์ควายไทยสวยงามและเป็นเจ้าของฟาร์มสอพุทธิสังแห่งตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะก็ได้พูดถึงคุณงามความดีของควายไทยที่อยู่คู่กับพี่น้องชาวนาไทยมาอย่างช้านานจึงได้ร่วมกันจัดประเพณีสู่ขวัญควายท่ามกลางเจ้าของฟาร์มที่ต่างนำควายสวยงามเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 60 ตัวด้วยกันค่ะ ถือเป็นกิจกรรมสำคัญนะคะในงานอนุรักษ์ควายไทยและประเพณีสู่ขวัญควายนะคะที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลกบินกรมปศุสัตว์และก็เกษตรจังหวัดปราจีนบุรีร่วมกันจัดขึ้นเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงควายไทยถือเป็นการอนุรักษ์ประเพณีการสู่ขวัญควายให้คนรุ่นหลังได้เห็นถึงประเพณีที่สวยงามค่ะ โดยในประเพณีนี้นะคะก็มีคณะกลองยาวประยุกต์ของอบต.กบินร่วมบรรเลงเพลงแล้วก็มีขบวนนางรำประจำตำบลนะคะได้มาร่ายรำอย่างอ่อนช้อยสวยงามสร้างสีสันให้กับงานประเพณีในครั้งนี้ด้วยค่ะ ส่วนที่มาของการจัดประเพณีการสู่ขวัญควายนี้นะคะคุณผู้ชมก็เพื่อระลึกถึงบุญคุณของควายไทยนะคะซึ่งเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณต่อชาวนาระหว่างที่ใช้งานเนี่ยอาจจะมีบ้างที่เคยดุด่าหรือไม่ก็เฆี่ยนตีด้วยเชือกนะคะจึงได้หาวิธีขออโหสิกรรมต่อควายค่ะโดยพิธีสู่ขวัญควายนะคะด้วยการนำด้ายขาวหรือว่าสายสิญจน์นะคะคุณผู้ชมมาผูกที่เขาของควายนะคะคือจะคล้ายๆกับการผูกข้อไม้ข้อมือของพี่น้องชาวไทยด้วยนะคะก็เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของควายแล้วก็ขอขมาที่เคยล่วงเกินไว้นั่นเองค่ะอีกทั้งยังถือเป็นการอนุรักษ์ สืบสานประเพณีการสู่ขวัญควายไม่ให้สูญหายไปจากสังคมไทยนะคะแล้วก็ยังเป็นการอนุรักษ์ควายไทยให้คงอยู่ต่อไปด้วยนี่แหละค่ะคุณผู้ชมสังเกตที่บริเวณเขาของควายเห็นไหมคะก็จะมีการผูกสายสิญจน์หรือว่าด้ายสีขาวไว้แบบนี้นะคะเพื่อขอขมาที่เคยล่วงเกินนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ